เบิ่งออกงัวไปแล้ว คลิปที่แล้วครับ คลิปนี้เฮาเบิ่งเพิ่นออกหมูครับ เฮ็ดผู้เดียวชิวๆ เพิ่นว่า เพิ่นว่าสถิติเฮ็ดผู้เดียวนี่ได้สูงสุดเก้าตัวครับ <laughs> เก้าตัว เพิ่นว่าชิวๆ ได้เก้าตัวนะท่าน หาตัวจับอยู่ล่ะเพิ่นว่า มาเลยเพิ่นว่าทั่วประเทศว่าซั่นเนี่ย <laughs> น่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่ขนาดว่าเก้าหลายแล้วเด้ เพิ่นว่า 20 เด้นี่ คันเฮ็ดแบบเดิมพันเอาเงินกันนี่ เพิ่นว่ามี 50 60 ขึ้นครับ มื้อหนึ่ง ช่วงเทศกาลเพิ่นว่าได้อยู่หว่าง 40 กว่า 50 ตัวนี่แหละเพิ่นว่า มันเกินบ่ เทศกาลเกิน 50 บ่ เกินบ่ 50 เทศกาล
สลบตั้งแต่กลางทาง
ว่าสิว่าเกิน เกินอยู่ ว่าสิว่าจั่งซี้นะ โอ้ บ่แม่นตัวนี้ <laughs> โอ้ย ว่าคุยเกทับไปได้ไหมน้อง พุ่นครับ เป็นไงครับ ปาดตับปาดไต มีดแหก 3 บาทดึง เดี๋ยวเบิ่งซุมมือฉมังขากินนำบ้านเด้อบัดนี้ ฟักซ้ายฟักขวาปาดจนมุ่นเอเล่ พุ่น เฮ็ดให้หมูมันตุยครับ หมูมันตุยก่อน จั่งค่อยเฮ็ด เด็กน้อยห้ามเบิ่งเด้อครับคลิปนี้ ให้เบิ่งแต่ผู้ใหญ่ ขี้เหล้าก็ห้ามเบิ่ง มันสิหมดไว คันขี้เหล้าเบิ่ง เลียปากรวบๆ ไส้อ่อนเพิ่นลวกให้ก็ได้ ลวกไส้อ่อนกินได้ อันตัวใหญ่ๆ หม่องถอนขนมาเนาะ อันบ่ เอาลงนอนเลยแม่นบ่ มันขนบ่หลายเนาะ เดี๋ยวมันขนบ่หลายเดี๋ยว ติ อันตัวอันซี่ๆ นั้นเป็นหยัง เป็นพลาสติกวะ นี่ตัวนี้ เอามันบ่ขาดมาติ
ตัวนี้เป็นตัวงัดหมู งัดหมู
อ๋อ งัดหมูออก ตัวข้างในเป็นใบตีคือยังหมูตีไก่บ่
ดำๆ มันเป็นคือยังอย่างอยู่ เป็นหกล้อ 10 ล้อ ลักษณะเดียวกัน ตรงนั้นล่ะมันจะเป็น มันจะมีแกน มันหมุน หมูมันนอนอยู่เทิงตะแกรงนี่
อ๋อ มันก็ถูออกวะเนี่ย
มันตัวดำๆ มันก็ปั่นมันหมดอะ มันก็หมุนใส่หมู หมูมันก็กลิ้งคูลูกคูลูกได้ตะแกรงนี่นะ
มันนี่เนื้อต้มติเนี่ย ไม่ยังเนี่ย
พนักงานเก็บปาก เก็บต้นไม้ได้ปะ
มันเอาไปเจียวติ เจียวต้มติ นกไก่นาหลายหลาย นี่ครับ มาแล้วขาหนึ่ง ปาดสองเทื่อ บ้านเฮาฟันจนขาหมุนขามีหมดครับ เขาเจ้าปาดสองเทื่อ กระดูกข้อขาออกเลย
นี่เพิ่นวางลงขาดเลย
แม่น เพิ่นวางลงขาดปัดขาดปัด เจ้าของฆ่าหมูฆ่างัวแต่เทื่อ มีดโต้เทื่อละห้าดวงพุ้น มีดแหลมอีก ฟันแล้วฟันอีก โต้มันใส่สำหรับสับดูกกลางอย่างเดียวครับ ผ่าหน้าเอิก เลาะซี่โครงมันออกครับ ผ่าครึ่ง นี่ครับ เครื่องดีของหยัง นี่ครับ เรียบร้อย การออกหมูหนึ่งตัว มีคิวต่ออีกบ่เนี่ย มาแล้วเนาะ ไก่กาก็เซาเลี้ยงเลย
ฮะ
ไก่กาก็บ่เลี้ยงเลย
มันน่ะบ่มีเวลา สบายอยู่นี่ บ่มีเวลาหรอก
นี่ครับ เพิ่นว่าเนื้อเต้นครับ นี่สังเกต
ว่าสิได้กลับบ้านไปเลย กำลังสิกลับครับ ไอ้ แล้วก็โทรมา
สังเกตนะครับ นี่เนื้อเต้นครับ นี่เนื้อเต้น
ได้ออกมาสวยแล้วมือได้ออกมาแต่เช้า
นะครับ เนื้อเต้นดิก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  นี่ครับ เนื้อเต้นของแท้ครับ นี่ เนื้อพูดได้มาแล้วเนี่ย เต้นดิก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 
เกี่ยวสิกินแล้ว
ว่าได้กินกับไส้อยู่แล้ว
เอาไส้มาได้ต้มมันก่อน
<laughs> ก็สิมีแต่ไส้ตัวสิพอกินได้ เอื้อนได้อีก ต้มได้สุกได้
แล้วแต่กินอะไรไอ้ต้มให้ก่อนมันจังสิทันกินมันจังสิ
ก็สิใส่กับไข่หลังนั่นว่าไอ้อันนี้แม่นเนาะ แม่นบ่ ใส่ไข่หลัง เอาทางหลังมีดเตรียมเขียงเตรียมมีดอยู่ ใส่ไข่หลัง
เออ เอาไหน
ใส่บ่ จักพอดี
กินจักคน สองคน
บ่แล้วเนาะ บ่สองเด้ จักสี่ห้าคนนี่ละ เท่านั้นละ
ใส่บ่เพิ่มเนี่ย
ใส่อ่อน
ใส่อ่อน หมูมันบ่กินหยัง กินใส่อ่อนไปเลย อันนี้หน่วยหนึ่งดิ
ครับ หน่วยหนึ่ง
ไข่หลัง
ไข่หลังหน่วยหนึ่ง ลวกตับบ่ ตับลวกบ่ ให้กินตับสด เออ เอาตับสุกนั่นละ ผมบ่กินสดเด้ นั่นละ ส่ำนั่นละ น้อยๆ นั่นละ
เคยเห็นแต่ผู้เฒ่ามันใส่ขี้เถ้าเขียว
หมู่นั้นเพิ่นบ่มาสนใจตับหมูดิบดอก เพิ่นได้กินตับงัวดิบดอก <coughs> ที่ละแล้วพร้อมกันเนาะ มันก็อยู่ทางพุ้นตั๊ว อ้อกอมทางพี้ตั๊ว
คนมันก็สิอยู่ประมาณชั่วโมง
มาเป็นตะขาดอย่างนั้น เติมมา นี่ครับ ออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอาไป
เดี๋ยวมันเลาะชิ้นนั่นออกก่อน
โค้ง
ซี่โครงอยู่ ย่างมันแซ่บดอก เฮาเฮ็ดก็แซ่บคือกัน แต่ว่าอันนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดดอกเฮา เพิ่นสิออก เพิ่นก็สิลงอันต้มจืดหมดตั๊ว แล้วก็บ่เหลือดอกเนาะ ต้มจืดเนาะ ต้องมีแท้เนาะ แม่นบ่ งานจั่งซี้ ต้มจืดกระดูกอะ
คุยกันแล้ว ต้มจืดตรงนี้
ขาดบ่ได้ดอกงานบุญต้มจืดอะ ก็สิเป็นจืดบักฟัก ก็สิเป็นจืดอิหยังซั่นล่ะ ต้มกระดูกนี่ล่ะ นี่ครับ เนียนๆ ออก เนียนๆ สวยๆ
มีเนื้อติดกระดูกด้วย
นี่ล่ะเอิ้นหมาไห้ครับ โยนดูกให้หมาไห้รุ่นนี้ <laughs> บ่มีเนื้อให้กิน มีแต่ดูกล้วนๆ ว่าแต่ต้มซุปกระดูก <laughs> ผู้ถ่ายคลิปก็กินน้ำอิหยังก็น้ำเก๊กฮวย น้ำลำไยถ่าแล้ว มื้อนี้เบา คันสิสู้กับอ้าย 40 คือสิบ่ได้ดอก งานอีก 2 มื้อพุ้น เดี๋ยวสิบ่ได้เต้นรถแห่นำบ่ครับ ว่าสิเต้นรถแห่มื้อนี้ ปีนี้
ช่วงรถแห่เลยมื้ออื่นนี่
บ่ได้เต้นรถแห่มาโดนแล้ว ห่างหายจากรถแห่มาปีหนึ่งแล้ว ขนาดหมอลำงานเฮือนเจ้าของแท้ๆ ก็ยังบ่เต้นเด้ครับ <coughs> เหล้าบ่ถึง คาแต่เบิ่งความปลอดภัยผู้อื่นอยู่ แต่ปานนั้นก็ตีกันอยู่
ฟาร์มหมู
แบบนี้เป็นที่เฮาแม่นแล้ว มีเงินซื้อมันดีเลย อยู่วะ เปิดฟาร์มหมูก็ดีพอแล้ว ป้อนรถแล้ว ผู้ใดอยากได้หมูก็มาซื้อเอาโลดอยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์โลดติ
มีหมูขายบริการชำแหละ ซื้อปุ๊บเงี้ยงถังน้ำแข็งมาเลย
นี่ครับ มันเลาะซี่โครงครับ การเลาะซี่โครง
ลงมาเอา บินอ้อมไปอ้อมมา
นี่ครับ เลาะซี่โครงนะครับ
แล้วก่อนงัว
แล้วก่อน ว่าก็สิว่าแล้วก่อนงัวก็คือทีมงานอ้วนอัวมันหลายมาอยู่นำงัวแหม
อันนั้นเนี่ย อันนี้
ยืมฮอดมีดผู้ฆ่าเนาะ ว่าหั่นไปพูดจะได้มีดว่าเสียงจะได้บอกเนาะ ยืมฮอดมีดผู้เขาปาดเนาะ สิปาดเอาซี้นมากินเนาะ ย้านบ่ได้กิน
ได้บอกกันไป
ได้ก่อ ฮะ
อันได้แกะเนี่ยสันหลังมัน
กำลังเด้ ของอันกำลังสิปาดเอาพร้าวกินเด้อ
ขาถูกสองขาเลย
ฮะ
ขาถูกสองขา
บ่ทันได้ห้อย หัวตะเลาะ ว่าหั่นแหม ไปว่าหั่น หัวตะเลาะหนังมันได้ครึ่งตัวหนึ่งแหม ทีนี้ก็สิเริ่มห้อยแล้วล่ะเด้อเนี่ย นี่ครับ เบิ่งซี่โครงฟันโชะโชะโชะเลยนะครับ นี่หักเรียบร้อย ลงหม้อ ป๊อบ ป๊อบ นี่ เสี่ยงไว้เด้อ เสี่ยงไว้ เสี่ยงไว้สักข้างหนึ่ง เออ เสี่ยงไว้ เสี่ยงไว้ บอกเราไว้
เลิกงานมา 3-4 ทุ่ม มันสี่หรือ 4 ทุ่มมันก่อน
มีไทยฟู้ดบ่อาจารย์
บ่
ไทยฟู้ดตัว
ว่ามันไปอยู่พม่า
เอ้
อ้อมแอวอยู่ ย่างไปใส่กับพ่อ โอ้ จังงัด แล้วเด้นี่
ทางพุ่นเป็นไง แล้วสิ
ได้แล้ว งัว
โอ้ คือ ฮะ
เหล้าขาว ยังแต่เหล้าขาวได้อยู่หน้ารถ อยู่หลังคนขับ
เป็นได้ตับหวานได้บักพร้าวไปทางนั้น
ไก่ได้ตับไปให้ ได้ไก่หลังไปให้ผู้ใหญ่มาอยู่
ดี
ขอไว้ คนเจ็บ ตัวควร ตัวไม่
ก็จำบอกให้เด้อ มาฮอดไฟไหม้อีหลีเด้อ ว่าจั่งซี้
บอกเลยถ้าหากเรารู้ว่าร่างก็ลงอยู่ข้างๆ
บ่ได้เด้อ ไปเบิ่งอีหลีเด้อ เสียอีหลีเด้ มีทีมงานอยู่เด้ เดี๋ยวเจ้าเสร็จพยนต์ใส่เด้อเจ้า <laughs> หอยไปตัวเด้อ มีแต่ผู้จังไรเลยอยู่นำกัน แต่ซี้นบักหอกกางว่าเอาห้อยใส่หน้ารถไว้ ไปปั่นพูดทางหนึ่ง เดี๋ยวไปส่งเขา ย่างกลับมาเสียเนาะ ซี้นบักหอกเนาะ ลักกันเนาะ <laughs> ผู้หนึ่งซี้นบักหอกเสียว่า ผู้หนึ่งอันซี้นถอดว่า ผู้อันซี้นถอดเสียนี่เขาปั่นให้แล้ว เอาใส่ห้อยไว้หน้ารถ เอาซี้นไปส่งว่ากลับมาซี้นถอดเสียลักกัน <laughs> ทีมงานขางัว <laughs> ลักกันไปลักกันมาอย่างนั้นแหล้ว ผู้สุกกะเดียว เอาจานมา เอาจานมา จานมาใส่ ซอยเนาะ จานมา ไปโจ้พอดีละ เอามาให้เพิ่น เรา เอา วางอยู่ไปนำ ไปโจ้ เอา
ต้องทดสอบ
โอ้ สุกกับตัวโดนปะเนี่ย
อันนี้อาจจะสุกก่อนเขา ก็อันนี้อีกจักหน่อยก่อน
เดี๋ยว มันบ่ฮ้อนปานนั้นติ เอาแก้มตะคำมาเจ้า
กินเลย
<laughs> เราว่าเปิดกันแล้ววะเดี๋ยว เอาลงเลย
ลองหั่นมันก่อนค่ะ มันแดงเอาครับ
เออ มันแดงเอามาใหม่ แล้วติแล้วเนี่ย แล้วหมดแล้วติ เว้าไปตัวทิพย์ตัวแดนเนาะ เออ ไว้หั่นละ จอดไว้หั่นละ เนื้อบ่ขามันติ โอ้ย อีกหน่อยหนึ่ง แดงอยู่ต้น แม่น ให้มันสุกเลยแหละเนาะ
บ่เสียคือว่าล่ะ เขาว่าน่ะ ต้มหม้อเลี้ยนหม้อเตี้ยว่ามัน
มันจะตำหวานมัน
เออ แม่นบ่เด้อนี่ ไป เอาเนี่ย โจ้
ไปถูกเนาะ
บ่ แดง เพิ่นเลี้ยวหมดทุกอย่างเลยทีเดียวเนี่ย โอ้ ข่อยเบิ่งหน้าเจ้าข่อยก็ว่ามันตั๋วคักกันเด้อเนี่ย จี้แหละ พ่อใหญ่เรากินเบียร์แล้วขอเหล้าขาว เบียร์สิหมดแล้ว เอาเหล้าขาวเบียร์ข่อยมา มันสิเสียเบียร์ข่อย เอาเหล้าขาวเบียร์มีหน่อยเอามา มา ตัวไหนก็เอามาโลด เอาเบียร์ข่อยมากิน บ่ยังดอก คนนี่หยังคอสกปรกอยากกินอยู่แนวแหม คือสิเอาบ่ได้เด้อนี่เรา โอ้ย อย่าบอกเลยเถาะ คือข่อยเห็นเจ้าขี่หากินนำเขาเจ้าอยู่ เออ ห้ามจับก้อนน้ำแข็งเด้อน่ะ แล้วบ่แล้วเนาะ
บ่ ยังตกอันของเนี่ยขายอยู่ไหม
เออ ตั๋วคนตั๋วไว้อีกเด้
เพิ่นบอกว่าเอารถไปใส่กันเกียร์กับเลีย
โอ้ย เอาไว้ตั้งไว้หั่นมันก็ได้ เออ ตั้งไว้หั่นก่อนก็ได้ดอก
เอาหมูไปก่อน
เออ เอาหมูไปก่อนก็ไปเข็นไปเทื่อเดียวนี่
หมูแล้วเด้นี่
เออ สิมาข่อยแล่นหลายหลบหลายเหล่าแท้
อีกครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว
นี่แหละบ่แล้วนำผู้นี่ล่ะนี่ นี่จักหน่อยก็ไปขอตับหวาน จักหน่อยก็ไปขอบักพร้าว แต่บักพร้าวก็บ่ให้แน่บัดนี้
นี่แหละคนเมาบ่รู้กินเด้อนี่
เออ เออ
นี่ล่ะบ่รู้มาสิ นี่ล่ะบ่รู้สิ
เจ้าคือว่ามาให้ตัวข่อยกันเนาะซั่น ฮะ เจ้าคือว่ามาให้กัน
เอาหยัง
บักพร้าวกับตับหวาน
ตับ บักพร้าวตับกูกับบักไก่ก็ไปปาดตับตัวมาก็ซอยหมู่คนที่หั่น
ติ ตัวข่อยคือบ่ได้กินนำหมู่
ซอยอยู่หั่น
ติ
เออ
ตัวข่อยกินบักฮุ่งก็ได้เหรอ บักฮุ่งในตู้มีหลายอยู่ บ่มีบักพร้าวกินบักฮุ่งก็ได้ดอก
เดี๋ยวสิไปบอกเขา
ข่อยก็สิไปบอกกันว่า โอ้ย เพิ่นมา เพิ่นบ่ได้บอกนี่ เพิ่นมาฮอด เพิ่นมากินเหล้ากินเบียร์แซ่บสบายใจเฉิมกันว่าอย่างเงี้ยเนาะ เออ กินแล้วแล้วก็ไปเด้อนั่นเด้อ เพิ่นคำบอกแล้วว่า บ่เป็นคนจั่งซั้น ถือฮอดมีดมานำเด้อ <laughs> เหน็บดากเขานะ
พอทำเราขี่รถมา
เดี๋ยวมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันมาก่อน
ตะกร้านี่ดินบ่ล่ะ
ฮะ
ตะกร้านี่ดินบ่
บ่ บ่ ผมล้างแล้ว
เอายัดมาข้างๆกับหม้อเลย
ฮะ
ยัดมันมาไว้
นี่เด้ นี่เด้ ติดกันแล้วนี่ เดี๋ยวหมด
เหี่ยวบ่ล่ะ
เหี่ยวเก็บขึ้นตัวดูกคือ ไปจังไหนเนาะ เอาแล้วก็ถ่าอยู่หั่นล่ะเนาะ แล้วก็สิถ่าอยู่หั่นตัว สิฟ้าวไปไสล่ะนี่
เดี๋ยวไปไส
ใส่นี่ก็เดี๋ยวมาสับหมูอีกคือเก่า ตัวสิถอยออกถอยเข้าไปหยังเด้อ เออ ฟ้าวแหม จะฟ้าวไปไสแหม กินงัวกินหมู
บอกมาแล้ว
สิกินงัวกินหมูซั่นดอก
กินสองเลย
ติ นั่นกินไปก่อน ดูกมัน นี่ตัวกินหมูกินงัวนี่ นี่ปอบของแท้นี่ตัวนี้
ของแท้เลย
ของแท้ตัวนี้ อันนี้ย่างกันไปตักเอานำเพิ่นนั่น สุกแล้วนั่น นี่ครับ ออกมาแล้ว ฮะ เอานี่ดิ นี่ ปาดดูนี่ดิ มันก็มาสองเทื่อสามเทื่อแล้ว โอ้ยเนาะ <laughs> แล้วไปทางพุ่น นั่นเห็นบ่ จะสิฟ้าวเอารถไปใส่จั่งใดเด้อนี่ จั่งใดก็บ่ทันหมูดอก
โอ้ย มันใส่มาเอาขึ้นแล้ว อันนี้แล้ว อันนี้เราก็นั่งแล้ว
ไป หั่นบัดนี้ อื้อเยอะ จัดการ นั่นน่ะ เอา
เอาถือนี่ไปเลย
เออ ถือไปเลย ถือไปเลย ถือไปเลยนั่น ถือไปหั่นหมดเลย เอาไปหั่นหมดเลย ไปวางหั่นหมดละ เอาวางเลยนั่นละ วางกับหั่นนั่นละ นี่ครับ งัวถ้าสิสู้ออกหมูได้เนาะ หมูหนกปาดง่ายยังไงนี่ไหม
เอาเพิ่นล้างอีกบ่หรือว่ากินเลย
แล้วแต่อยากล้างก็ล้าง อยากซอยก็ซอย มันเป็นฟองน้ำร้อนซื่อๆ เออ ตะกอนน้ำร้อนซื่อๆ นี่ครับ เตะ
กินจานเบิดแต่ว่าถ้าแล้ว
แม่น บ่ได้ออกง่ายปานนั้นเนาะ
มึงรับเลย มึงรับบ้านถึงนี่ไปขี่รถ
เบ๊ะ เรียบร้อยครับ นี่ไป อันนี้หนังครับ หนัง อันนี้สามชั้นครับ เบ๊ะ อีกครึ่งตัว นี่ครับ สันครับ นี่เนื้อสันนะจ๊ะ เนื้อสัน สันนอก สันใน <coughs> มาเป็นชิ้นล้วนๆ
ไอ้โอเป็กอยู่บ้านบ่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยเปิดให้ ยังข่อยล้างนี่ข่อยย้านไฟมัน ว่าข่อยตกใจเบิด อันเครื่องช็อตไฟบ่เข้า ข่อยว่าผีหลอก
มาแล้วครับ นี่ อันนี้เนื้อแดง นี่คือเนื้อแดงนะครับ ขาหน้า ขาหลังคือสะโพก
เอาหมูกลับบ้านก่อน กลับมากับว่า
แม่น
แล้วง่ายปานใดนี่เห็นว่า
เสร็จเรียบร้อยครับ เหลือแต่ออกเครื่องใน จบข่าวนะครับ กับคลิปการออกหมูนะครับ โดยมือสังหารพี่โจ้ปทุมรัฐครับ